อย่างที่ที่แล้วครับเหมือนคลิปที่แล้วนะ ใครดูคลิปที่แล้วก็ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับเดินดู
ครับ
ธงชาติเหรอ
การของชาติ
ธงชาติโอ้นี่ลายธงชาติ
ครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองนะครับผมเนาะ
ครับผม
กลับมาตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะครับวันนี้นะ <laughs> เราเอาอะไรมา
นี่ปลาช่อนแม่ลา
ปลาช่อนแม่ลาใช่ไหมครับปลาช่อนแม่ลา
ใช่ ของขึ้นชื่อของ
สิงห์บุรี
ครับผม
เอาทำอะไร
เอามาแลกปลากัด ครับผมตื่นเต้นครับเพื่อนๆ
คลิปนี้นะครับเอาปลาช่อนแลกปลากัดนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูนะครับว่าพี่นนท์จะเอามาแลกได้ตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก่อนอื่น ถ้าใครเป็นผู้ที่ติดตามใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้จักฟาร์มนี้นะใครเป็น FC เก่าๆก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับนี่หามเข้าก่อน
หามสิพี่เดินไม่ไหวก็ต้องหาม
อ๋อห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับ
ห้าม
ที่นี่ก็สารดินเบต้าฟาร์มนะครับ ก็คือ พี่แชมป์ กำลังทำงานอยู่ด้วยนะช่วงเช้าๆนะครับ อาจจะกำลังยุ่งเลยนะครับนี่ดูปลาที่ขึ้นโหลขึ้นฟอร์มกันไว้แล้วนะครับ นี่ เอาละครับสวัสดีครับพี่แชมป์
ครับพี่
ไม่ได้เจอกันนาน
ครับ
นี่ชุดเก่าแต่รอบที่แล้วก็ใส่ชุดนี้ปะเนี่ย
ใช่พี่ เราใช้ชุดไม่เปลือง
ขอใช้ชุดไม่เปลือง โอ้ยเป็นไงสบายดีใช่ไหมครับ
ครับก็สบายดีครับ
รุ่นนี้เป็นไงบ้างทำปลาอะไรใหม่ๆขึ้นมามั้งขึ้นมาไหม
ใหม่ๆก็ ยังไม่ค่อยมีนะพี่มีแต่ที่กำลังจะเริ่มทำก็เป็น
หรอ
พวกแนวธงชาติอะไรเงี้ยเริ่ม
อ๋อเริ่มทำในธงชาติแล้วโควิดเป็นไงมั่ง
โควิดก็
หายแล้วใช่ไหม
<laughs> หายแล้วหาย
อ๋อหายแล้ว
เล่นก็เอาเรื่องเลยพี่
โอ้เงียบเลย
ครับ
ปกติพี่แชมป์ก็จะทำส่งออกใช่ไหมครับ
ครับ
ส่งออกไม่ได้อ่ะแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ ไม่ทำไงพี่ต้อง
เก็บไว้หรือว่าขายปลีก
ขายปลีกเนี่ยปกติก็จะไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่แต่นี้โควิดก็ ต้องทำชั้นนี่แหละชั้นนี่เพิ่มเมื่อตอนโควิด
ต้อง หรอเพิ่มเพื่อ
<laughs> เพิ่มเพื่อต้อนรับลูกค้า
อ๋อเมื่อก่อนขายส่งอย่างเดียวเยอะๆตอนนี้ต้องเอาลูกค้าปลีกแล้ว
ต้องหาลูกค้าฟรี
เอามั่งก็ต้องพลิกผันไปเนาะ
ครับ
ช่วงเช้านี่ทำอะไรอยู่ครับผม
เมื่อเช้าเปิดไลฟ์แล้วก็จะเอามาขุนครับ
เมื่อเช้าเปิดไลแล้วเอาไปขุนเดี๋ยวไปดูไลแดงใช่ไหมฮะ
ไฟแดงครับ
อันนี้ทำอะไรครับพี่แชมป์
อ๋อนี่ขุนครับ
ขุน
อ๋อ
อ๋อที่รอบที่แล้วมาที่ตอนนั้นให้อาหารแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้
ตอนนั้นจะใช้ถังแต่นี้ว่าปลาเราตอนนี้เหลือไม่มาก
เหลือไม่มากนี่เหลือเท่าไหร่
ก็ ล็อกครึ่ง
ล็อกครึ่งอันไหนเรียกว่าหนึ่งล็อกครับ
เนี่ยล็อกหนึ่ง
เนี่ยล็อกหนึ่ง
ครับ
อ๋อล็อกหนึ่งนี่กี่ตัว
ประมาณ 4,000
4,000อย่างนี้นะเขาก็ต้องบีบ 4,000 ครั้งนะครับใช่ไหม
ปกติผมก็จะบีบด้วย
อ๋อบีบด้วยให้กี่รอบครับอาหาร
ก็รอบเดียวครับ
ตอนนี้ รอบเดียวดูนะครับเดี๋ยวดูขวดนี่คือแข็งแรงนะครับสามารถยืนได้เลย ยืนเดินเนี่ยอย่างที่ที่แล้วครับเหมือนคลิปที่แล้วนะ ใครดูคลิปที่แล้วก็ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับเดินดู เชือกนี่ก็คือกันไว้ว่าเอ้ยเราให้อาหารแล้วนะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้บีบ สำหรับ ผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็นี่เห็นไหมขวดของพี่แชมป์ก็จะเป็นอย่างนี้ตัดขวดนะครับ ตัดขวดแล้วก็ถ้าเวลาจะถ่ายน้ำก็เปิดจ๊วบน้ำก็ล้นไปนะครับผม โอ้โหดูวันๆไม่ต้องทำอะไรครับเนี่ยดูลายนี่หมดไหมเนี่ย
หมดครับพอดีในแบรนด์เนี้ยแล้วก็ในเหลี่ยม
หมด
ครับ
วันละกี่โลแล้วตอนนี้ช่วงนี้กิน
อันนี้ก็ถังละโลครับจริงๆแล้วปกติจะครึ่งโลแล้วก็ไข่ตุ๋น ด้วยแต่นี้ว่าเราไม่ได้เมื่อเช้าลายเยอะก็เลยไม่เอาไข่ตุ๋น
อ๋อ ไข่เจียวกินไหม
กิน
กินเหมือนกันใช่ไหม
ไข่เจียวก็กิน
ไข่เจียวก็กินใช่ไหมครับ แหม ไปดูปลาที่มันขึ้นฟอร์มกันดีกว่านะครับสวยทั้งนั้นเลยพี่อันชอบแบบไหน
ชอบทุกแบบเลยตอนนี้
จริงดิ ชอบหางยาวหรือหางสั้น
โอ้ชอบหางยาว
เดี๋ยววันนี้มีอะไรเด็ดๆแนะนำไหมครับผม
ก็ นี่จะเป็นธงชาตินี่ครับ
ธงชาติเหรอ
ธงชาติ
ธงชาติโอ้นี่ลายธงชาติ
ครับจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลอง
ธงชาติไทยเลยเนี่ยตอนนี้มีกี่ธงชาติครับที่ทำได้
ก็มีธงชาติเดียวครับ
ธงเดียวใช่ไหมครับ
คือบอกก่อนครับว่าไม่ได้ทำเองนะครับ
อ๋อ
ก็
อันนี้คือเตรียม
เตรียมซื้อมาที่จะเพาะพันธุ์นะครับก็เพาะแล้วครับอยู่ในรัง
อ๋อ พอแล้วใช่ไหมครับปกติธงชาตินี่แพงไหม
4-5,000 ถึงเกือบหมื่นแล้วแต่ความสวยครับ
คู่ละนี่คือผู้เมีย
ตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วย
โห 4-5,000 ถึง 10,000
ครับ
สุดยอดนะฮะ อันนี้มันเป็นลายที่คนไทยพัฒนาบ้างหรือว่าเป็นของเมืองนอกพัฒนามา
คนไทยครับคนไทยทำ
คนไทยเป็นคนทำเราก็เรียกลายธงชาติเลย
ครับ ก็ธงชาติก็เนี่ยมันจะเป็นตรงกลางตัวเนี่ยน้ำเงินขอบในขาวแล้วก็ปลายนอก
หรอ พวกนี้พอรู้ไหมว่าเขาพัฒนามาจากอะไร
ก็เป็นพวกแฟนซีครับ
จากแฟนซีขึ้นมา
จากปลาแฟนซีพวกอินโดสมัยก่อนที่เป็นหางโตหางควายอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็จะมีหลุดมาบ้างฮะแต่ตอนนั้นมันยังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับคือหลุดออกมาตัวสองตัว สี่คล้ายธงชาติ เขาก็พัฒนากันให้เรียกว่าเหมือน ย้ำและให้ได้จำนวนเพิ่มขึ้นอ่ะในคอกครับ
หรอ ยังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คืออะไรอ่ะ
เปอร์เซ็นต์หมายความว่าหลุดมาในอ่างอาจจะมีตัวเดียว
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ยังน้อยอยู่
ใช่สมมติอย่างถ้าเกิดทำได้ไล่ระดับมา20%
ครับ
30% 50%อะไรเงี้ย50% นี่ก็ถือว่าหรูแล้วครับ
อ๋อ ครึ่งหนึ่ง
ครับครึ่งหนึ่งอะหรูแล้วแล้วก็ขอสวยๆสัก10ตัวอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
ชัดๆสัก10ตัวก็พอแล้ว
ก็คัดเอามาเพื่อทำต่อยอดกันไปอีก
ใช่ครับ
โอ้โห นี่เอามาหลายตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
กะว่าจะคลอดช่วงไหนเนี่ย
น่าจะ
เปิดสู่ตลาด
ปลายปีครับ
น่าจะปลายปีใช่ไหม
อาจจะต้อนรับปีใหม่เลย
นี่ของขวัญปีใหม่โอ้แล้วก็
ครับเฮ้ยนี่มันกี่เดือนตอนนี้
ตอนนี้เกือบครึ่งปี
ครึ่งปีอ๋อประมาณ3 เดือนก็น่าจะเริ่มแต่ยังอาจจะยังครับเพราะว่าเราต้องเอาพัฒนาก่อนพัฒนาต่ออีกหน่อย
ต้องพัฒนาอ๋อดูตัวสวยๆไปอีกนิดนึงเผื่ออีกสักรอบสองรอบ
ครับใช่แล้วไว้ ไว้ปลายปีค่อยนั่น
อืมโอ้งี้ออกมาก็ขาย4-5 พันเหมือนเดิม
ก็เดี๋ยวดูก่อนครับแต่ผมว่าไม่น่าราคาถึงนั้นแน่นอนครับเพราะว่าทุกคนจะได้เข้าถึงด้วย
เออ อ๋ออยากทำมาให้แบบราคาถูกๆ
ฮะ ใช่
แต่คุณภาพก็ต้องดีด้วย
ครับแต่มันก็ไม่ใช่ถูกจนเกินไปจนกลายเป็นไม่มีคุณค่านะครับก็คือแต่ให้มันซอฟต์มาหน่อยเด็กน้อยสามารถซื้อได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ อย่างว่านะครับคือการพัฒนาทำสีให้มันสวยก็อย่างที่แชมป์บอกอะไม่ใช่ว่าถูกจนเป็นปลาตลาดปลาเกลื่อนมันต้องมีระดับของมัน
ใช่ ใช่
อย่างว่าครับราคาจะต้องตามคุณภาพนะครับผม นี่ก็ยังสวยอยู่ ตอนนี้กลุ่มไหนที่ขายดีครับพวกประเภทหางยาวหางสั้นหรือแบบไหนกระแส
กระแสตอนนี้ก็จะเป็นพวกหางสั้นนะมากกว่าคือแต่ถ้าไป
หางสั้น
อย่างต่างประเทศเนี่ยจะเป็นพวกหางยาวอยู่แล้วเขายืนพื้นอยู่แล้วฮะ
ต่างประเทศชอบหางยาว
ครับแต่ตัวผมเองเนี่ยที่ฟาร์มเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องหางยาว
ครับ
ครับจะไปเน้นพวกหางสั้นมากกว่า
หางสั้นพวกไหนเอ่ย
ก็พวก
พวกนี้
แนวกลุ่มสีเดียวครับพวกนี้ก็ขายได้ครับ
กลุ่มสีเดี่ยวเหรอทางนู้นเหรอครับ ใช่ไหม
ก็จะมีตัวอย่างหรือเปล่าเพราะว่ามันหมดอะบาร์ตอนเนี้ย
โอ้
อาจจะมีเหลือหลงเหลืออย่างพวกสีทองนี่ครับ
อ๋อสีเดี่ยวคือสีเดียว
สีเดียว
เอ้ยก็สวยอยู่นะ กลุ่มสีเดียว
สีทองสีแดงมังกรดำมังกรแดงตอนนี้จะออกดี
อย่างนี้ถือว่าเดี่ยวไหมเดี่ยว
คือ เดียวครับสีแดง
อันนี้มังกรแดง
ไม่ใช่อันนี้ปลาแดงอย่างเดียว
เอาไหมครับ ออกปลาแดงมังกรแดงคือหางยาวปะ
หางสั้นครับ
หางสั้นเหรอ
มีหรือเปล่านี่ประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณนี้ นี่คือมังกรแดงนะครับ แหมเอาโกโปรมาก็จะอาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวอาจจะหาอินเสิร์ตขึ้นมาให้ดูนะครับโอ้นี่ก็ให้ไลน์แล้วใช่ไหมครับ
ให้แล้วครับ
โหให้อาหารเม็ดด้วยไหมที่เนี่ย
ให้นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีไรจริงๆอ่ะก็ให้แต่ถ้าเกิดเปิดลูกไรไม่มีปัญหาเลยก็เอาลูกไร
อ๋อ ครับอาหารที่ดีของที่สุดของปลากัดคืออะไรอะ
ไรแดงลูกน้ำอาหารสดนะครับ
อาหารสด
ใช่
อาหารธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พวกไส้เดือนดินนี่ดีไหม
ก็มันก็น่าจะกินนะผมไม่เคย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดไส้เดือนน้ำไอ้ตัวที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ
ตอนแดงเหรอฮะ อ่า
อันนั้นดีไหม
นั่นก็ได้ครับ
อ๋อ
ให้เป็นอาหารสดอย่างเดียวฮะ
บางที่เคยเห็นเขาเหมือนกันนะก็คือเป็นอาหารสดไอ้ไส้เดือนน้ำนี่แหละที่ใส่ไปแล้วมันขยุ่มขยุ่มอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวดูฟักโน้นแม่
ครับ
แหมทำไว้ซะสวยเลยนะครับต้อนรับโควิดนะครับผม <laughs> ตัวใหญ่ๆก็มีนะครับอันนี้พี่นนท์ก็ไม่ค่อยรู้สายพันธุ์นะครับ แต่ดูว่าสวยอ่ะเหมือนพี่อั๋นเนี่ยพี่อั๋นดูสวยก็ชอบใช่ไหมอุ้ยเฟิร์นนี่ก็สวยเฟิร์นนี่ของพี่นนท์ที่บ้านก็มีนะครับ สวยทนด้วยนะแต่มันชอบอยู่ในน้ำ ถ้าขึ้นมาก็จะมีเหี่ยวบ้างเป็นธรรมดา
ลูกค้ามาซื้อปลาเขาก็ให้
อ๋อ
เราไม่
ลูกค้ามาบ่อยไหมครับช่วงนี้
ก็เกือบทุกวันนะครับ
เกือบทุกวันโอ้โหก็ดีเนาะเนี่ยสวยๆพี่อั๋นชอบแนวสีอะไร
ชอบ <laughs> บอกไม่ถูกพี่
บอกไม่ถูกใช่ไหม
ครับผมตื่นตาตื่นใจมากเลยเนี่ย
ตื่นตาตื่นใจนี่เขาอยากมานานแล้วลูกๆปลาก็ยังออกได้ปกติใช่ไหมครับช่วงนี้
ช่วงโควิดผมไม่ได้ฟักเลยฮะ
อ้าวเหรอ
ครับเพราะว่าผมภาระไอ้เรื่องเข้าเวรเข้าอะไรเงี้ย
วุฒ อ๋อ
กลางวันกลางคืน
ต้องตั้งด่านด้วย
ลาดตระเวนในตำบลอะไรเงี้ย
แต่ก็น่าจะเหนื่อยจริงนะครับ เฮ้ยตัวนี้ เท่อะ ของพี่นนท์ตันโจอ่ะอันนี้คือตันโจใช่ไหมฮะ
ตันโจ ฮะตัวเมียตันโจ
ตัวเมียเนี่ยแหละเราชอบลายแปลกๆอย่างนี้แหละไม่เหมือนใครเขา สวยๆ อันนี้เมื่อกี้พี่แชมป์บอกว่าพวกลายธงชาติทำแล้วนะครับกี่คู่นะครับ
12ครับ
เพิ่งใส่เมื่อวานใช่ไหม
ใช่
ใส่เมื่อวานแล้วเขาจะไข่ตอนไหนอ่ะ
ก็เนี่ยตอนนี้น่าจะเริ่มรัดแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มรัด
ครับ
เขารัดกลางวันหรือกลางคืน
กลางวันครับ
เอาเหรอ
ปลารัดกลางวัน
อ๋อปลารัดกลางวันแต่เราใส่ตอนเย็น
ผมอะไล่ใส่ตั้งแต่11 โมงเป็นต้นไปครับ
11 โมงปลานี้ไม่ใช่ว่าเราจะใส่ปุ๊บแล้วเขาจะรัดทันทีใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่ครับต้องให้คุ้นเคยกันสักหน่อยคืออย่างปลาผมเนี่ยมันไม่ได้เทียบปลาไม่ได้เทียบก็จะไปอยู่ๆไปลงเคียวมันก็ไม่รัด
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ที่เขาบอกว่าปลาอย่างสมัยก่อนเลยย้อนกลับไปที่แบบต้องเอาปลามากัดสองขวดมาชนกันผู้เมียอันนี้คือเทียบ
ให้มันคุ้นเคยกันนะ
ให้รู้จักหน้าตากันก่อน
ใช่
อ๋อถ้าปลาเทียบนี่คือถ้าเอามาลงจะไวใช่ไหมครับ
ครับจะไหวลงเย็นเช้าก็รัดอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนแบบเราเจอหน้าค่าตากันแล้วชอบแล้วแต่นี่คือเหมือนคุมถุงชน
นั่นแหละ
กัดปุ๊บ
ก็สมมติเพาะ80คู่ถ้า 80คู่160ตัวใช่ไหมผมจะต้องมีเหลี่ยม160ใบเพื่อมาเทียบไม่ไหวเอาอย่างนี้เลยใส่เลย
ครับ ครับ อ๋อ ใส่เลยสมมติใส่100คู่เนี่ยถ้าเราไม่เทียบเลยเปอร์เซ็นต์ที่จะรัดมันเยอะไหม
ก็70-80ครับ คือมันขึ้นอยู่กับว่าความสมบูรณ์
70 ของปลา
ใช่ของปลา
อ๋อ
ถ้าสมบูรณ์ก็รัดอยู่แล้วครับ
สมบูรณ์ก็รัดอยู่แล้วตัวเมียจะรู้ได้ไงว่าสมบูรณ์ไหม
ตัวเมียมันก็จะต้องอ้วนๆ
ท้องเป่งๆคือไข่ใช่ไหม
ใช่ ใช่อย่างนี้
มีคนถามมาเหมือนกันบอกว่าตัวเมียถ้าไม่เทียบมันมีไข่ไหม
นี่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสมบูรณ์มาก
อันนี้คือสมบูรณ์มาก
ใช่ก็คือมันอ้วน
อ๋อ
แต่อย่างนี้มันเป็นหูดฮะเราขายไม่ได้
เป็นหูด
ฮะ
หูดไหนอะ
ขาวๆเนี่ยครับเนี่ยเป็นก้อนๆเนื้อขาวๆ
อ๋อที่ตัวใช่ไหม
ใช่ครับที่ตัว
อันนี้คือหูด
ครับ
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
พูดนี้เกิดจากอะไรครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยเม็ดไข่มัน
อย่างนี้ถ้าไปทำแม่พันธุ์ได้ไหมอะ
เห็นไหมพี่เม็ดไข่
เม็ดไข่อ๋อที่ก้นใช่ไหมครับเป็นขาว
ขาวๆ เนี่ยเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดไข่สุกดีจังนะครับ
ๆอ๋อเม็ดไข่สุกคือขาวๆขาวเหลือง
ฮะมันจะออกเหลืองๆหน่อยและเม็ดใหญ่ฮะคือถ้าไข่ปลาตัวใหญ่เนี่ย
ๆแล้วอ้วนๆอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ก็ เออสม
อันนี้ท้องท้องหรืออิ่ม
อันนี้มันน่าจะ เกือบจะเป็นท้องมาแล้วล่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่อย่างนี้มันใหญ่เกินไป
อ๋ออ๋อใหญ่เกินไป
ครับแล้วก็สังเกตว่า
เฮ้ยแต่เม็ดไข่ไม่ค่อยเห็นนะ
เนี่ยมีเม็ดไข่ก็มีฮะ
มีปะ อ๋อเม็ดไข่ก็มีใช่ไหมครับ
ครับ นี่ปลารัดแล้ว
ปลารัดแล้ว ท้องกับอ้วนนี่ดูรู้ไหม
ท้องกับอ้วนก็รู้ครับ
รู้ใช่ไหม อย่างว่านะประสบการณ์
คือ อย่างเงี้ยมันอ้วนเกินไป
อ้วนเกินไปด้วย
ปลาเนี่ยมันมีไข่ตั้งแต่เล็กแล้วครับตั้งแต่พอแยกเพศได้เนี่ย
แยกเพศได้กี่เดือน
ก็ เดือนกว่าๆจนกว่าเราและมันไอเรื่องกี่เดือนเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราเลี้ยงว่าปลาจะโตไวโตช้า
อ๋อความสมบูรณ์ด้วย
ครับ ใช่คือพอมันเกิดมาพอแยกเพศเรารู้ว่าเป็นตัวเมียเนี่ย
ครับ
มีไข่แหละเราจะเห็นไข่มันตั้งแต่เล็กๆเลยที่นั่นแหละครับ
จุดขาวๆนะ มีไข่เลย เอออันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับแล้วก็ ความพร้อมความสมบูรณ์ของปลาที่เราเลี้ยงด้วย
ใช่
และความสมบูรณ์ของตัวผู้ล่ะอันนี้พูดถึงตัวเมียแล้ว
ความสมบูรณ์ของตัวผู้ก็ต้องให้มันสมบูรณ์นะแล้วคึกเปิดต้องพองตัวใหญ่สันหนาอะไรเงี้ย
อ๋อดูสรีระ
แต่ ใช่แต่อย่าให้แก่เกินไปเดี๋ยวมันจะไม่รัด
เอ้าแก่เกินไปก็ไม่รัด
ครับ
ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้
ไม่ไหว เหมือนคนนี่แหละครับ
<laughs> เอาเหรอยังไหวไหมครับ
เฮ้ยตอนนี้ไหวครับ
นี่ <laughs> ยังไหวอยู่ อ๋อนี่คือความสมบูรณ์ของปลานะครับ
ครับ เนี่ยอย่างธงชาติเนี่ย สมบูรณ์เลย
สมบูรณ์เลย
ตัวเนี้ยนะ เป็น
อันนี้คาดว่าอายุประมาณเท่าไหร่
คาดว่านะครับ
ครับคาดว่า
ผมว่าน่าจะมี4 เดือน
โอ้4 เดือนได้อย่างนี้ถือว่าเขาเลี้ยงดีนะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้อย่างนี้ฮะ
เหรอครับ
คือถ้าเกิดเขาแยกเลี้ยงอ่ะ ถ้าเขาแยกเลี้ยงขึ้นมาสมมติคัดตัวนี้ขึ้นมาแยกมาเนี่ย
ครับ
โอเคอาจจะสมบูรณ์แต่ที่เหลืออาจจะอยู่ในอ่างกินได้ทั่วถึงมั่งไม่ทั่วถึงมั่งก็จะมีเล็กใหญ่ไปแล้วแต่
อ๋อถ้าในจำนวนเยอะก็เป็นธรรมดาใช่ไหมครับที่แบบว่าไอ้ตัวหนึ่งแยกแย่งกินเก่ง
นั่น ครับ ใช่ครับ
ไอ้ตัวที่แย่งกินเก่งก็กินหมดตัวที่เหลือก็ไม่ได้กิน
เพราะฉะนั้นมันถึงได้ต้องเอาแยกขึ้นมาเลี้ยงบนแบนเนี้ยจะได้โต
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าอย่างเงี้ยใส่อาหารไปนะครับตามในแบรนด์ใส่อาหารไปก็มีตัวเดียวไม่มีใครแย่งกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยเหลือ
เนี่ยเหลือ นี่เหลือนี่เขากินวันเดียวหมดไหมหรือไม่หมดแล้ว
ก็เดี๋ยวเย็นๆก็กินครับเก็บกินไปเรื่อย
อ๋อนี่เหลือขนาดนี้พรุ่งนี้ก็ต้องให้กินอีก
ครับต้องให้ครับ
เพราะว่าลายมันอยู่ได้แค่วันเดียวมั้ง
ใช่ครับ
วันเดียวตายแม้ถ้าลายทำลายอยู่ได้สัก5 วันนี่รวยเลยเนี่ย
เนี่ยแป๊บเดียวก็ตายอย่างมุดเรามาอัดใส่ถังไว้เนี่ย
ครับ
เอามาอัดใส่ถัง โลนึงเนี่ยใส่กระถังไว้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้จะเที่ยงบ่ายเดี๋ยวสัก2-3 โมงเย็นนะเดี๋ยวเน่าเลย
เหรอ
ในถังเนี่ยถึงตีออฟก็เน่า
ตีออกก็เน่า
แต่ถ้าเราใส่สักครึ่งโลอาจจะโอเคยังพอนั่นเหมือนมันแน่นเกินไปฮะ
อ๋อนั่นเกินไปโอ้ของพี่แชมป์ก็ บ่อข้างหลังนู่นนะครับ
ไร
ไหลเดี๋ยวเดินเล่นๆนะครับวันนี้คลิปเป็นเดินเล่นๆไม่มีอะไรอ๋อในช่วงโควิดก็จะล้างบ่อนะครับปกติของพี่แชมป์นี่แน่นเอียดหมดเลย เป็นเดินเล่นๆครับ เดี๋ยวสิ้นปีนี้น่าจะเยอะแล้วมั้ง
น่าจะเยอะครับ
น่าจะเยอะ โอ้ดีปลาขาวๆก็ยังมีเพียบเลยนะครับ
นี่ปลาเก่า
ปลาเก่าแล้ว เอาละครับเหมือนเดิมครับ
น้ำเขียวสิโอ้โหช่วงนี้
ฮะ
อันตรายน้ำเขียว
ทำไมฝนตก
ฝนตกแล้วมันคอยจะน้ำมันคอยจะเป็นโรติเฟอร์ขึ้น
โรติเฟอร์ผมลืมไปแล้วโรติเฟอร์คืออะไรนะ
มันก็เหมือนไรแดงนะแต่ว่ามันเล็กกว่าคือ
มันเล็กกว่า
เรามองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยเห็น
ถ้ามันขึ้นแล้วเป็นยังไงอ่ะมันกิน
มันมากินน่ะน้ำเขียวอ่ะ
มันมากิน น้ำเขียวแทน
แย่งอาหาร
โอ้โห นี่กี่บ่อเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ต้องในการเพาะไรแดงต้องอย่างนี้นะครับสลับกันไปเรื่อยๆ
ใช่
เพราะน้ำเขียวรอเพื่อเป็นอาหารของไรแดง เพราะถ้าเราเลี้ยงปลาเองเพาะเองถ้าไม่ทำนี่ตาย
ได้ครับ
ตายจริง
อันนี้มันลดต้นทุนได้เยอะฮะ
ลดได้เยอะใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดว่าเรายิ่งขายปลาแบบส่งจำนวนด้วย
ครับ
ถ้าโอเคอยู่ทางนครปฐมไรแดงอาจจะโลละ30 บาทแต่ทางบ้านเราเนี่ยโลเป็นร้อยขึ้นไป
โลเป็นร้อย
บางเจ้า120 150 200ก็มี
อ๋อถ้าเราวิ่งไปนครปฐมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้
ไม่ต้องทำอะไรครับ
ค่าน้ำมันด้วยแล้วก็เสียเวลาด้วย
กลับมาลายตายอีก
<laughs> ใช่แม่กว่าจะมาถึงรายตายพอดีไม่ต้องใช้กันแล้วที่แต่ที่นครปฐมคือเขาทำกันเยอะใช่ไหมเห็นแถวนู้น
ใช่ครับ
อ๋อ
มีทั้งไรทะเลลูกน้ำครบสมบูรณ์แบบอะทางนู้นอะ
เอาละครับวันนี้เดินผ่านๆเดินผ่านๆนะครับก็ก่อนที่จะมาเที่ยวตรงนี้นะครับตอนแรก ผมได้ถามพี่แชมป์ บอกเอ๊ะอยากได้ปลาสักตัวคือของผมก็ไม่อยากจะได้ฟรีพี่แชมป์บอกว่าถ้าจะ ให้ฟรีก็กลัวพี่นนท์จะไม่เอา วันนี้เอานี่แหละครับอะไรนะพี่อัน
ของดีเมืองสิงห์
นี
นี่่ปลาช่อนไม่ละ
ปลาช่อนไม่ลาครับผมยังไม่ได้เปิดเลยไม่รู้เปิดมาเป็นปลาสลิดหรือเปล่า
เปิดมาเป็นไก่ย่างนี่ฮะเลยนะ
เดี๋ยวดูพี่แชมป์
ครับ
แลกอะไรได้มั่งเนี่ย
อันนี้แหละครับ
ครับผม
ที่อยากได้ปลาอะไรดีกว่า
ไหน
ผมอยากได้ปลากัดแค่นั้น
ปลากัด ถ้าสุดยอดของปลากัดก็นี่เลยครับ
อ๋อต้องเรียกว่าสุดยอดของปลากัดแล้วเหรอ
ลายธงชาติฮะ
หุยให้ผมคู่นี้เลยเหรอตัวนี้เลยเหรอ
ตัวนี้เลยครับ
โอ้โห นี่นะครับ
นี่เอา
โอ้โห
พี่เอาเหลี่ยมด้วยเลยไหม
ขนลุก ฮะไม่เป็นไร เหลี่ยมที่บ้านมีแล้ว
อ๋อโอเค
ที่บ้านมีแล้ว
ครับ
หอมอันนี้จะได้แชมป์จะได้เอาไว้ให้โชว์ให้ลูกค้าด้วยให้ตัวนี้เลยเหรอ
นี่ ครับ ให้ตัวนี้เลยพี่
โอ้โหนี่ประวัติศาสตร์นะครับเอาปลาช่อนมาแลกปลากัดนะครับเคยมีใครทำยังเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่เคยมีใครเอามาแลกยัง
ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ไม่มีปลาช่อนมาแลกปลากัด นี่ปลาช่อนนี่ตัวน่าจะเป็นโลเนี่ย
โอ้ยนี่ปลากัดตัวเล็กแต่ตัวหลายตังค์ ปลาช่อนตัวไม่กี่ร้อยนี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับผม
ครับ
เอาวางไว้ในห้องเครื่องมา
โอเค
หอม ให้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม อ่ะจริงๆกับผมไม่ได้กำไรนะผมมาได้กำไร
เอาพี่เดี๋ยว ส่งมอบ
ส่งมอบนะครับผมดี
ไปตั้งชื่อ
นี่
ขอบคุณมากตั้งชื่อ
นะพี่ ตั้งชื่อ
เอาชื่ออะไรดีอัน
โอ้ยมันคิดโอ้ยคิดไม่ออกเลยเนี่ยตื่นเต้นพี่
สักกลินไหม คิดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยตั้งชื่อนะครับโอ้โหพี่แชมป์อุตส่าห์ให้ ตัวนี้สวยมากพี่นนท์ไม่ได้เอาไปเพาะหรอกคือเอาไปเลี้ยงก็ชอบเลี้ยงขึ้นฟอร์มแล้วก็หลายๆคนคือแบบอยากให้พี่นนท์ทำคลิปปลากัดมากจริงๆวงการปลากัดเนี่ยสุดยอดนะคนนิยมมาก
ใช่ ครับ
แต่คือไม่ค่อยได้มีเวลามาแถวนี้ทำแต่สัตว์อื่นนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัวช่วยตั้งชื่อนะครับผมว่าอะไรสำหรับวันนี้ก็
เดี๋ยวพี่
ฮะ
ถ้ามีเพื่อนๆอยากได้ปลากัดไอ้ฟาร์มพี่แชมป์เนี่ยติดต่อได้ทางไหนอ่ะ
ทางไหนครับ
ก็ในเพจก็ได้ครับ
เพจอะไรเอ่ย
อ๋อ
เพจสารดินเบต้าฟาร์มครับ
ครับผม
สารดินเบต้าฟาร์มเดี๋ยวขึ้นให้ข้างหน้า
ขึ้นให้ด้วยแล้วกันครับ
ขึ้นให้ตรงหน้าเอาตรงหน้าเลยนะหน้าใครหน้าใครดี
ได้ ส่ง
หน้าผมก็ได้
หน้าไง
เอาขึ้นตรงนี้เลยนะสารดินเบต้าฟาร์ม
<laughs> ครับผม
ทักมาจะตอบไหม
ทักมาครับก็จะพยายามตอบครับ
จะพยายามตอบ
ครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ปลาจริงโทรมาเลยครับ
ครับ
อ๋อมี
ครับ เบอร์ในเพจมีครับ
เบอร์ในเพจมี
ครับ
อยากได้ปลาจริงโทรมานะครับโอเคขอบคุณมากครับผมวันนี้
อืม
ครับผม
โอ้โหแจ่มเลย เดี๋ยวต้องให้พี่แชมป์เปิดดูนะว่ามีปลาช่อนจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรารีบกลับเดี๋ยวเรารีบกลับ
เดี๋ยวเราเรียกก็
<laughs> โอเคแค่นี้สำหรับวันนี้แค่นี้ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ขนลุกเลย
ขนลุก